พี่งานหน้าล็อกตัวเลยนะจองคิวนะงานหน้านะ
ใช่ฮะ
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวมาถามทีละคำถามดีกว่านะครับเริ่มจากคำถามแรก
ครับ
ครับ
คำถามแรกถามว่าชอบพิซซ่าหน้าอะไร
อ่า
อ่า ชอบพิซซ่าหน้าอะไร
หน้าเธอ
มีมี เอส เอ็ม เอส มาจากทางบ้านถามว่าหน้าเธอในรูปร่างมันเป็นยังไงฮะ
หน้าเธอเหรอครับ
ครับ
ก็น่ารักนิดหน่อย
ขอบคุณสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะฮะ
อ๋อโอเคครับ
กินน่ะดูกินน่ะ
ครับ
หน้าไหน
ชอบพิซซ่าหน้าอะไร
อ่ะฮะ
ชอบทุกหน้าจาก The Pizza Company ครับผม
ปรบมือสิครับรออะไรฮะถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
เขาคัดสรรแต่สิ่งดีๆมาให้เรา
ถูกต้องฮะ
เราหลับตาจิ้มอันไหนก็ได้
มันดีอยู่แล้วเนาะ
มันดีอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาถึงคำถามที่เมนไหนที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดอ่า
เวลาเหนื่อยๆใช่ไหมครับ ท้องก็จะว่าง ก็ต้องสั่งพิซซ่า
อ่า
อ่า
โทรไปเลย The Pizza Company
ฮะ
เบอร์
แล้วแบบพอกินปุ๊บหายเหนื่อยเลย
จริงป่ะ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ทุกคนลองทำตามนะลองทำตามได้เลยนะฮะบิวกิ้นนะฮะ
อ่าเขาเขาขโมยทางผมไปแล้วตะกี้
อ่ะเราฉีกเลย
ฉีกเลยนะ
ฉีกเลย
คำถามคืออะไร
อ่ะพี่เก็บไปเรียบร้อยแล้วคำถามนะฮะถามใหม่ก็ได้นะฮะถามว่าเว
moment ไหนแบบเหนื่อย
เวลาที่เหนื่อยหรือท้อในการทำงานคิดว่าโมเมนต์ไหนที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด
เวลาที่มีความสุขที่สุด เวลาเหนื่อยหรือท้อนะครับ ก็คือโอ้ยหลีเพลงให้ด้วยอ่ะ เหมือนแบบกดดันเลยเนี่ย
สร้างซีนเลยสร้างซีน
เหมือนเหมือนแบบเหมือนคนรอแบบจะตอบแล้วแบบจะต้องมาใหญ่นะ ก็คือเวลาที่ โอ้ยกดดันมากเลยอ่ะ
ไม่กดดันไม่กดดันทุกคนกดดันไหมไม่เนาะไม่เนาะ
ของผมก็จะแบบเวลาผมแบบไป คุยใน Open Chat อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คุยกับคุยกับทุกคนอะไรเงี้ย
ๆอ่า
อ่า
ใช่เข้าไปคุยเล่น
ฮะ
ก็จะหายเหนื่อย เพราะในนั้นจะมีแต่พลังบวกแบบเติมพลังให้ตลอดเวลา
ฮะ อ่าโอเคโอเคเนาะโอเคเนาะ
อ่า เดี๋ยวผมตอบก่อนนะนะผมตอบก่อนนะ
อ่ะได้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 นะฮะ
ฮะ
อ่ะคำถามต่อไปเลย
ครับ
ถ้าแต่ละฝ่ายจะเป็นพิซซ่าหน้าอะไรเพราะอะไรอ่ะบิวกิ้นตอบก่อนเลย
พิซซ่าไม่น่าตอบก่อนเลยอันเนี้ย
ทำไมอ่ะก็คุณขอตอบก่อน
พิซซ่าหน้าน่ารักนิดหน่อย
น่ารักก็น่ารักก็บอกว่าน่ารักสิ
อ่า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 เอาเอาจริงเอาจริงเอา
อ่า
หน้าฮาวายเอียนครับ
อ๋อทำไมฮะ
ก็เขาชอบไปทะเลแล้วก็ถอดเสื้อถอดผ้าอะไรอย่างเงี้ยไง ก็เป็นเป็นแบบเหมือนแบบสาวฮาวายฮาวายเอียนฮาวายเอียนแล้วก็แบบ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เคยเห็นไหมพี่เคยเห็นไหม
อะไรนะฮะผ่านผ่านนะผ่านผ่านนะโอเค
ผ่านผ่านใช่ไหม
ฮะ เหมือนไหมเหมือนไหมท่าเหมือนไหม
เนี่ย
ขอสักท่าหนึ่งขอสักท่าหนึ่งคุณพี่ในนี้ขอ
เนี่ยประมาณมันจะวนอยู่ประมาณนี้วนๆอยู่แถวนี้
ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคโอเคฮะ
ครับ
<laughs> พี่พี่ฮะพี่พี่ฮะถ้าเปรียบกินเหมือนพิซซ่าหนึ่งน่าจะเป็นพิซซ่าหน้าอะไร
ครับ เป็นพิซซ่าหน้าอะไร
หน้าหล่อก็มีใช่ไหมมี
มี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 หมดอ่ะ
มีใช่ไหมฮะ
หน้า น่ารักนิดหน่อย นิดเดียวเนี่ยนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
อ่า
หน้าเหรอครับ พี่ว่าก็อาจจะเป็นหน้า อ่า ก๊อปได้ไหมหน้าฮาวายเอียนละกัน
เพราะอะไรเพราะอะไร
อ่า เพราะอะไร
เพราะว่ามันแบบ หวานมันลงตัว
เออ ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
เนาะ อย่าลืมนะชั้นสี่นะทุกคนสามารถไปสั่งได้นะฮะ
ครับ
ชั้นสี่
ฮะ
<laughs> นะฮะโอเคได้เลยอ่ะคำถามต่อมา
ร้อนสิก็เลยถอดเสื้ออยู่นั่นแหละนะ
เข้าคำถามต่อมาดีกว่านะฮะ
ฮะ
คำถามต่อมาถามว่า มีโอกาสจะได้ฟังเพลงคู่ไหมคะ
อ่า
เออ เพลงคู่เพลงคู่
มีโอกาสไหมพี่
ก็ถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วนะ
<laughs> ยังไงดียังไงดีคุณมองหาอะไรฮะคิดคิดมองหาใครฮะ <laughs> ทำไมฮะ
ครับ
ครับ เฮ้ยเลิกลักสิเราอย่าเลิกลัก
เปล่า
เปล่าไม่มีอะไรเนาะ
ครับ
โอเคโอเคนะ คุณมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมฮะ
โอ้โห
<laughs>
ให้ให้เสริมอีกเหรอฮะ
อ่ะก็ฮะ
รอรอการ์ดบอกรอ
โอเครอรอรอโอเคได้ฮะได้
รอรอ อาจจะมีมีโอกาสไหมมีโอกาสแล้วกัน
เออมีโอกาสนะ
มีโอกาส มีโอกาส
ท่านแรกได้เปิดไปหมดแล้วนะ <laughs> กันเองดูเปล่า ข่าวจะได้เปลี่ยน
อะไรนะอะไรจะได้เปลี่ยน
นี่คุณนี่
อ่า
ได้ข่าวว่าโสดลองคบกันเองดูเปล่าข่าวจะได้เปลี่ยนฮิว มีคำว่าฮิวด้วยฮิวฮิว
อ่ะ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  ให้พีพีตอบก่อนบ้าง
คือโสดเนี่ยมันเป็นข่าวลือ ข่าวจริงเดี๋ยวเราแถลง ใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นข่าวลือ
อ่ะฮะข่าวลือ
ครับผม อ่ะเธอตอบสิ
ข่าวลือ
อ่ะ มีเสริมไหมฮะเพิ่มเติม
คือลาว
คือลาว
เอออะไรเนี่ยฮะ
นะ
อ่ะคำถามต่อไปถามว่าอะไรนะฮะ
ฮะ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ฮะโอเคโอเคฮะอ่ะ
ฮะ
คำถามสุดท้ายสุดท้ายนะเดี๋ยวนะก่อนนะ
ครับ
คุณฮะ
คำถามสุดท้ายถามว่า
ถามว่า
เวลาที่ทั้งสองคนงอนกันเนี่ย มีวิธีง้อยังไงคะ ปอลอ รักบิวกิ้นพีพีมากๆขอให้ได้บัตร เจ็ดพัน ครบสองวัน สาธุ
อืมเครียด <laughs> โอเค
คืออย่างนี้นะคือผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยอยากได้บัตรราคา เจ็ดพัน ใช่ไหม ผมทำโปรโมชั่นพิเศษทุกคนเลย ไม่ว่าจะซื้อราคาไหนก็ได้จ่าย เจ็ดพัน แฟร์แฟร์แฟร์เลยคุณจะซื้อบัตร สองพัน คุณจ่ายผม เจ็ดพัน ก็ได้
อ่า
ไปเคลียร์กับเดือนคอนเสิร์ตเอง
อ่าที่พูดมาก็มีเหตุผลนะฮะ
อีกห้าพัน ก็ไปทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยเ
อ๋อ
อ่า
ออ
กลับมาที่คำถามนะฮะคือ
ครับ
เวลาที่ทั้งสองคน งอนกันมีวิธีง้ออย่างไรฮะ
ผมไม่เคยงอนเขาหรอกนะจริงแล้วอะ ผมไม่ได้เป็นคนขี้งอนอะไรขนาดนั้น
แล้วไงต่อ
ผมใช้ชีวิตด้วยหลักเหตุและผลมากกว่า
อ่า
อ่า
แต่เวลาที่เขางอนผมเหรอ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ ส่วนใหญ่นะครับอันนี้เอาเอาจริงๆเลยนะ
อุ้ยดึงเสียงต่ำแล้ว
คือ
ดึงเสียงต่ำแล้วจริงจังแล้ว
คือคือพีพีอ่ะเวลาที่เขางอนอ่ะเขาก็จะแบบอาการเขาก็จะเห็นออกว่าเขาเป็นคนยังไง จริงๆวิธีการง่ายมากผมก็จะคิดแป๊บนึงแล้วผมก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็โทร สิบเอ็ด สิบสอง แล้วผมก็บอกว่า ขอพิซซ่ามาเลยสิบถาด
อุ้ย
อย่าลืมไก่ด้วย
อ่ะฮะ
แล้วก็เอามาให้เขาแค่นี้เขาก็หายงอนแล้วครับ
ฮะ อ่า
เบาอ่ะทำไมเบาอ่ะ
อากินอากิน
ช่วยหน่อยสิช่วยหน่อย นี่ ลูกค้าเต็มเลยไม่ช่วยทำมาหากินเลยเนี่ย
ต้องช่วยกันนะทุกคนนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเดี๋ยวดูสัญญาณมือพิธีกรนะแบบนี้
เนี่ยเนี่ยผมก็สั่งพิซซ่าสิบเอ็ดสองมาสักสิบถาดแล้วผมก็มาให้เขาเนี่ยเขาก็หายงอนแล้ว
โอเคฮะ อ่า
เห็นไหมล่ะ
ทุกคนสามารถใช้ตามกันได้เป็นเคล็ดลับที่ดีมาก
ใช่ ฮะ
ครับ
นะฮะ
เวลาที่บิวกิ้นงอน ก็จะกระฟัดกระเฟียดนิดหน่อย
เออ
เดินหนีตามมุมต่างๆบ้าง
ผมต้องการสมาธิฮะบางที
อ๋อ
ใช่
ก็เลยต้องเดินไปจับตัวเขานิดนึง
อ่า
แล้วก็ถามเขาว่า กินพิซซ่าด้วยกันไหม
กินพิซซ่ามา
เขาก็จะตอบเสมอว่าก็โทษสิบเอ็ดสิบสองสี่
เออเพราะฉะนั้นทุกคนปรบมือสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับผม
เป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับนะฮะทุกคน
ครับ
ครับ
สามารถไปใช้ทำกันได้เนาะทำไมทุกคนเป็นการพาร์ทเพิร์ดนะฮะ
รอ